สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ ตลาดที่ว่าการอำเภอสนามชัยเขต ตำบลคูเยหมี แล้วก็ด้านหน้านู้นก็จะเข้าเขตตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขตนั้น เป็นหนึ่งใน 11 อำเภอของจังหวัดฉะเชิงเทรา มี ทั้งหมด 4 ตำบล คือตำบล ทุ่งพญา ตำบลท่ากระดาน คูเยหมีและลาดกระทิงนะครับ ตอนนี้เราผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ มาผ่านตลาดแล้วก็เข้า วงเวียนตรงบ้านหัวนานะครับเลี้ยวขวาจะไปอำเภอท่าตะเกียบ ครับก็ สองฝั่งทางนะครับกำลังทำขยายถนน เส้นทางที่เราจะไปนั้นก็จะผ่าน บ้านและวัดที่สำคัญครับจากออกจากตลาดไปเลี้ยวขวามือ จะขึ้นไปทางทิศตะวันออกน่าจะผ่านบ้าน ห้วยหิน ลาดกระทิงแยกวัดพระธาตุวาโยนะครับแหล่งท่องเที่ยว ผ่านไปทาง ศูนย์วิจัยการยางซึ่งมีศูนย์ทดลอง ผลิต ยางนะครับมีศูนย์ทดลองยางด้วยยางรถยนต์นะ แล้วก็ผ่านไปที่ สวนป่านะครับสี่แยกสวนป่าซึ่งเป็นโรงงานไม้อัดไทย ครับ พื้นที่อำเภอสนามชัยเขตนั้นมีพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนตอนนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำ แควระบมศรียัดนะครับ อยู่ที่ตำบล เขื่อนศรียัดขึ้นระบมนะครับอยู่ที่ ตำบล ทุ่งพญา ตรงบ้านวังคูนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวกันประจำคือ คนทำงานอยู่เขตนิคมอุตสาหกรรม 304 อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินทร์บุรี เขาหินซ้อนนะครับเข้ามาทางด้าน นั้นเข้าไปที่ตำบลทุ่งพญา และสนามชัยเขตนะครับเป็นที่ ว่าการอำเภอเมื่อปี 2516 ช่วงนั้นพื้นที่ของทั้งหมด มีเป็น 5 ตำบลนะครับ 6 ตำบลนะครับ คือตัดอำเภอปัจจุบันตัดอำเภอท่าตะเกียบกับคลองตะเกาไปเป็นอำเภอท่าตะเกียบ ก็เป็นพื้นที่ที่มีป่าธรรมชาติ เป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นป่าดงดิบ และเป็นพื้นที่เขตรอยต่อพื้นที่ 5 จังหวัด ภาคตะวันออก ช่วงนั้นก็มีการขยายพืชเศรษฐกิจได้แก่มันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็ยังไม่มีการควบคุมดูแลไม้ธรรมชาติไว้ ทำให้ แล้วก็ประชาชนจะใช้พื้นที่ที่มีไม้ธรรมชาติตามที่เห็นนี้นะครับ ก็จะถูก จับ ในการข้อหาการบุกรุกทำลายป่า ก็จึงมีการลักลอบ ปลูก ไถนะครับ ฟันเผา ล้มป่า แล้วก็ ต้นละหมื่นต้นละ30,000เพื่อมาปลูกต้นไม้คือข้าวโพดมันอ้อยต้นละ1 บาทแทน ครับในหลักความคิดง่ายๆนะครับ ปลูกแล้วก็ตัดปลูกแล้วก็ตัดปลูกแล้วก็ตัดต้นละ1 บาทนะครับ ปีละ1 ครั้งนะมันสำปะหลังปลูกปีละครั้ง ปีหนึ่งตัดได้หนหนึ่ง ข้าวโพดก็ปีละหนอ้อยก็ปีละหนนะครับ ปลูกต้นละบาทแทนต้นละหมื่นต้นละ30,000นะครับ เพราะฉะนั้น จะ ทดแทนต้นละหมื่นละ30,000 บาทได้ก็ต้องปลูกทั้งหมด10,000 ปีละ30,000 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน วนเกษตรนะครับผู้ใหญ่วิบูลย์มาที่บ้าน ห้วยหินนะครับ ก็เขตพื้นที่ห้วยหินนี้จะมีโฉนด นะครับ มีโฉนดของตำบลลาดกระทิงนะมีห้วยหินท่าสูงช่วงนี้จะเป็นพื้นที่โฉนด แล้วก็ตำบล คุยหมีเป็นพื้นที่โฉนดนะครับ ของห้วย ตำบลลาดกระทิงจากช่วงนี้ไปนั้นจะพ้นจากพื้นที่โฉนดแล้วจะเป็นพปท.5และก็สปก.นะครับ พื้นที่สปก.และพปท.5นั้น ก็ ในช่วงหนึ่งจะมีความสำคัญถึงการกระจายพื้นที่ในการทำมาหากินนะ แต่ก็มีข้อแม้มีข้อจำกัดว่า เมื่อพัฒนาพื้นที่ในด้านปัจจัย 4 ครบแล้วเนี่ยอย่างเช่น ปลูกพืชปัจจุบันนั้นเปลี่ยนจากการปลูกพืช มันสำปะหลังอ้อยข้าวโพดแล้วมาเป็นไม้ยางพารา นะครับแล้วก็ปาล์ม พอปลูกแล้วจนได้พื้นที่ในเรื่องปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค เมื่อพัฒนาจาก พื้นที่นะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยบ้าน ได้สมบูรณ์มีการอยู่ทำมาหากินครบนี่ จะเปลี่ยนฐานะตัวเองจาก ปลูกยางพาราและพื้นที่ทำกินนี้ไปเป็น โรงแรมรีสอร์ทโรงงานอุตสาหกรรมต่อไปไม่ได้นะข้อหายังจำกัดอยู่นะครับจะให้ทำการเกษตรอย่างเดียว ครับปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีต้นยางพารามี ทุกอย่างหมด และถ้าปลูกผลไม้มีผลไม้ขึ้นมาจะปลูกเป็นทำโฮมสเตย์มีที่พักมีรีสอร์ทมีโรงแรมพัก ก็ไม่ได้นะครับข้อจำกัดทางกฎหมาย โดยเฉพาะเช่นตัวอย่างเช่นที่ภูทับเบิกนะครับ ชาวม้ง ปลูกกระหล่ำและมีฐานะดีขึ้นมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาจะปลูกรีสอร์ทปลูก โรงแรมให้ นักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวก็จะถูกไล่รื้อนะครับ ว่าใช้ที่ดินผิดประเภท ครับการเปลี่ยนแปลงมาเปลี่ยนพื้นที่ปลูกยางพาราก็ประมาณปี 2530 นะครับ แล้วก็มีการปลูกปาล์มเพิ่มขึ้นมา เกือบจะครึ่งหนึ่งของพื้นที่ในปัจจุบันนะ จากพื้นที่แยกลาดกระทิงตรงนี้ไปนะครับพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่สปก.ให้ทุกคนมีสิทธิ์ครอบครองได้ไม่เกิน ครอบครัวละ50 ไร่นะครับ ครับก็ การ เคลื่อนย้ายประชากรนะครับจากที่อยู่ไกลถนนปัจจุบันก็ย้ายมาใกล้ถนนมากขึ้นนะ แล้วก็ไม้ดูนะสังเกตดูไม้ สักที่ มีการระดมปลูกกันนะ ปัจจุบันก็จะมี ได้ใช้สอยกันแล้วนะครับ ยางพาราที่เริ่มในพื้นที่ ของตำบลลาดกระทิงจะมีมากในช่วงของ บ้านแปลงไผ่กม.7 นะครับ มีศูนย์รับซื้อและประมูล น้ำซื้อน้ำยางซื้อยางแผ่น นะครับ แล้วก็ ถ้าต่อยอดของ น้ำยางไป จนถึงสูงขั้นสูงสูงสุดนะครับ ช่วงนี้ที่จะฮิตกันมากที่สุดคือ ถุงยางนะครับ ซึ่งถุงยางนั้น มีอยู่ทั้งหมด 7 ประเภท ประเภทที่ใช้น้ำยางตรงนี้ก็เหมาะสำหรับ ที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้คือถุงมือแพทย์นะครับ ถุงมือแพทย์จำหน่ายถุงกล่องมันจะมีกล่องเป็นกล่องกล่องละ50 คู่100 คู่300 คู่ที่มีเป็นสากลก็คือกล่องละ50 คู่ กล่อง50 คู่จำหน่ายในประเทศไทยนะกล่องละ เพียง 100 บาทแต่ถ้าจำหน่ายไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ เขาเรียกว่าสั่งซื้อ ประมาณปริมาณในตลาดเนี่ยมีไม่พอจำหน่ายไปอยู่ในมือของคนที่เป็น เจ้าของโควต้าคือเอาเงินไปวางกับโรงงานแล้ว ก็เอามาไว้ในโควต้าแล้วไปจำหน่ายต่อเนี่ยจาก กล่องละในประเทศไทยหรือกล่องละ100ก็เป็น200กว่านะส่งต่างประเทศถ้าซื้อแบบ มีส่ง FOB คือที่ท่าเรือ และ CAF ส่งถึงประเทศปลายทาง ก็จะมีประมาณ200 บาท ถ้าชนของหรือก็เปิดโกดังซื้อกันเลยนะถึง250และ300นะครับ ครับจากต้นทุนลองคิดดูนะครับต้นทุนเนี่ย ถ้า ชาวบ้านสามารถผลิตเองในครัวเรือนได้นะครับ ซึ่งใช้น้ำยางนิดเดียวในถุงมือแต่ละกล่องครับ ตัวอย่างบริษัทที่ผลิตและมีลูกค้าจองทั่วโลก ในสภาวะที่เกิด โรค ใหม่ระบาดเรียกว่าโควิด-19 นั้น บริษัทไทยได้โด่งดังและ เมื่อควบคุมโรคโควิดได้เป็นศูนย์อยู่เป็นระยะเวลา ถึงเกือบปีนะครับ วงการทางแพทย์จึงได้รับการยอมรับนับถือ แล้วก็เครื่องมือป้องกันได้อย่างหนึ่งนะที่ป้องกันแพทย์ก็คือถุงมือการแพทย์นะครับ บริษัทที่เป็นบริษัทเก่าแก่ทำตั้งแต่ยางแท่งมานะครับก็จะเป็นบริษัทศรีตรังก็จะมีชื่อเสียงสูง นะครับ แล้วก็สูงเป็นระดับที่3ของโลกนะครับ ครับ การผลิตนั้นมีการสั่งซื้อต่างประเทศนะเราคิดดูนะครับถ้า1กล่องราคา200 บาทนะครับ สั่งซื้อกันทีเรียกว่า pre-order คือสั่งผลิต เจ้าละ1 ล้านกล่องแต่ว่าขั้นต่ำนะเป็น pre-order นี้คือ หมายความว่าผลิตเป็นยางเปลือยแล้วก็ แพ็คเป็นใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่ในกล่อง เรียกว่าเป็นของสำเร็จรูปตามใบสั่งนั้น จะโควต้าขั้นต่ำ100 ล้านกล่องนะครับ100 ล้านกล่องคูณ กับ200ก็จะเป็น 20,000 ล้านบาทแล้วนะครับเฉพาะเจ้าเดียวแต่การจำหน่ายทั่วโลกนั้นเขาสั่งกันถึง1,000 ล้านกล่อง ก็คือ 200,000 ล้าน เพราะฉะนั้นจะเป็น สินค้าตัวใหม่ที่ หาก มี ใครหยิบ จากการลงทุนด้านนี้ขึ้นมา ก็จะได้กำไรในชั่วพริบตาอย่างมหาศาล ครับ นอกจากยางพารานะปาล์มซึ่งเป็นพืชที่กินได้ นะครับ พืชกินได้ ก็ มีอยู่ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ถึงจะตกต่ำยังไง ก็ยังเป็นพืชที่ใช้ เป็นอาหารนะ ครับสองฝั่งทางนะครับ เราจะไปไม่ สุด และครบทุกหมู่บ้านก็ จะเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับ มีพืชที่เป็นพืช แทรกคือใช้หมุนเวียนใช้ในบ้านนะครับ เพื่อ สวนผสมภายในบ้านที่ใช้รับประทานก็มีอยู่ทั่วไปนะครับ ก็ขอยุติการนำเสนอของอำเภอสนามชัยเขตไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ